อันนี้ก็จะเป็นอ่าพวก Kycklingmacka ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่า พวกไก่แล้วก็ köttmacka นี่จะเป็นเกี่ยวกับอ่า เนื้อแล้วก็ fiskmacka นี่ก็จะเป็นพวกแซนด์วิชปลานะคะ นะคะอร่อยมากเลยนะคะเปรี้ยวเคยมากินเทื่อหนึ่งแล้วนะคะ น่ารักมากเลยร้านเขา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ผักนะคะ จะมีพวก hallon แล้วก็จะเป็นพวกหัวหอมนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบีทรูทสดนะคะ
ก็แตง เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็น เนี่ยค่ะในเมืองวาสเตียนานะคะก็จะเป็น พวกนี่แล้วก็นี่ก็จะเป็น coffee bar นะคะ เนี่ยค่ะ น่ารักมากเลย สลัดค่ะ Vad kostar den älskling? อ๋อเจ็ดสิบเก้าโครนานะคะ
Jag bjöd på dem.
อ๋อวาสเนน อันนี้เขาเลี้ยงนะคะ เพิ่นรู้จักกับแฟนเปรี้ยว อันนี้จะเป็นน้ำ saft หรือว่าน้ำดื่มที่บ่มีอ่า แอลกอฮอล์หรือว่า พวก päron Den är hummus va? อ๋ออันนี้จะเป็น ถั่วนะคะ ถั่วลูกไก่ เนี่ยค่ะ แบบเพื่อสุขภาพมากเลยนะคะ ถาดนี้อร่อยด้วยค่ะ ดอกไม้เปรี้ยวกำลัง บาน อีกแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีดอกไม้หลากหลายอย่างสลับ เวียนกันไปนะคะ อันนี้ในกระถางที่เปรี้ยวปลูกไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เขาเกิดเองทุกปีนะคะบ่ต้องไปดูแลเขายาก เปรี้ยวปลูกไว้ทั้งหมดสี่กระถางนะคะ นี่แหละค่ะ ดอกเขากำลังเริ่มใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะ เปรี้ยวพาท่านผู้ชมออกมาเดิน อยู่นอกบ้านนะคะ ฝนตกเมื่อกี้แล้วก็หยุดไปเลยค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายนะคะเปรี้ยวก็เลยออกมาข้างนอก ลมเย็นสบายห่วยๆอยู่ค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวก็เล่น ออกมาเดินเล่นนะคะ พาชมดอกไม้ดอกไหลนะคะท่านผู้ชม จำได้บ่คะท่านผู้ชมที่เปรี้ยวปลูกผักสะระแหน่ไว้นะคะ เกิดใหญ่แล้วค่ะ เห็นบ่ เปรี้ยวเอามาปลูกไว้ในกระถางนี่เขาจะได้เกิดเองทุกปี อันนี้ส่วนนี้จะเป็น แก๊สเลิกนะต้นหอมนะคะ เขาก็จะเกิดเองทุกปีนะคะ อันนี้แฟนเปรี้ยวเพิ่นว่าเพิ่นมาตัด อัน ใบผักผักซีฝรั่งนะคะ ออกหอมๆเพิ่นไปเฮ็ดอันเคบับเพิ่นนะคะ นี่เปรี้ยวก็มาตัดเอาใบหอมไปกิน <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเปรี้ยว แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวเสมอ แล้วก็มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่เขียนมาให้เปรี้ยวได้อ่านนะคะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นวันที่ร้อนมาก แล้วก็ เปรี้ยวกับแฟนพากัน ไปกินอาหารเที่ยงอยู่วาสเตียนานะคะ เปรี้ยวก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ ว่าเปรี้ยวกินอีหยังแน่นะคะ วันนี้เปรี้ยวจะมาพูดถึง เมื่อทุกอย่างไม่ได้ เป็นดั่งใจเราหวังคืออีหยังน้อถ้าทุกอย่างบ่ได้เป็นดังใจที่เฮาหวังนะคะ การที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวเล่าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะเปรี้ยวเล่าถึงอันว่าเปรี้ยวมาปรับเปลี่ยนอีหยังนะคะ เพื่อที่จะให้เปรี้ยวได้อยู่ได้จังซี่นะคะ อ่าก็คือมาเล่าสู่กันฟังนะแม่ค่ะ แล้วก็ วันนี้เนาะค่ะเปรี้ยวก็จะมาพูดถึง ถ้ามันบ่ได้เป็นดังใจที่เฮาหวังเนาะค่ะ เฮามาอยู่แม่นบ่คะเฮามาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนหัวโขนแล้วก็ความคิดความอ่านแล้วก็การงานนะคะ เป็นหยังเปรี้ยวจึงออกมาเว้าเรื่องพวกนี้แม่นบ่คะคือเฮาอยู่มาโดนนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ก็อยากเล่าสู่ฟังนะคะเล่าเรื่องสู่ฟังว่าชีวิตในต่างแดนเนี่ยค่ะ เอฟ ซี คนที่เขาสนใจเนาะค่ะเนาะเขาก็อยากเห็นว่าโอ้ยภาพในเมืองนอก เป็นแบบใดเป็นแนวใดเขาอยู่กันแนวใดนั่นแหละค่ะเปียวก็เลยจะมาผสมผสานเล่าสู่ฟังนะคะ อัน ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เปียวก็จะพูดถึงนะคะว่าเรื่องที่มันบ่ได้ดังใจเฮาหวังคืออีหยังนะคะสิ่งที่บ่ได้ตั้งใจเฮาหวังคือเรื่องเวลาค่ะท่านผู้ชม เวลาเหมือนเปียววันนี้นะคะที่เปียวจะไปกินอาหารนะคะเมื่อวานเนี่ยค่ะเปียวจ่มให้พ่อบ้านว่า อันเฮาบ่จำเป็นต้องรอคอย ช่วงที่เฮาจะไปอัน อันเที่ยวนะคะเปียวพวกเปียวจะไปเที่ยวหรือว่าไป holiday เนี่ยค่ะต่างประเทศจังซี้ บ่ได้ไปมา สามสี่ ปีแล้วค่ะท่านผู้ชมปีนี้หลังจากที่พวกเปียว จะออกนอกประเทศนะคะเปียวก็เลยจะไปกันช่วงประมาณกลางเดือนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะแล้วมันนานเกินนะคะเปียวก็เลยว่าในช่วงระยะนี้น่ะ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆเฮาออกไปเฮ็ดได้บ่ แล้วเปียวก็ให้พ่อบ้านนะคะ เฮ็ดงานช่วงเช้าแล้วก็ตอนบ่ายถ้าอากาศดี เฮาไปเฮ็ดหยังด้วยกันได้บ่ไปกินนั่นกินนี่อาหารง่ายๆบ่ต้องรอจนแบบ จั่งไปจั่งซี้น่ะมันเหนื่อยนะคะมันเปียวอยู่มาโดนแล้วแล้วแบบ คือมันเฮ็ดให้เราเครียดนะคะเฮ็ดอิหยังเราต้องรอต้องรออย่างเดียวนี่สิ่งสำคัญเลยนะคะ หนึ่งเลยนะคะท่านผู้ชม เราต้องเว้ากับแฟนอ่าเรื่องเวลาค่ะท่านผู้ชม แล้วอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมรู้บ่ถ้าเราอยู่แต่บ้านหลายแล้วเราบ่ได้ไปไสเลย มันจะเฮ็ดให้เราเครียดค่ะท่านผู้ชม คิดฮอดบ้านนะคะ คิดเบิ่งว่าเปรี้ยวอยู่นี่จนเปรี้ยวเคยชินแล้วเปรี้ยวก็ยังมีความรู้สึกว่าเปรี้ยวอยากเที่ยวบ้างจั่งซี้นะคะ แฟนก็เลยอั่นสงสัยไปคิดนะคะท่านผู้ชมก็เลยส่งข้อความมาหาเปรี้ยวตอนเที่ยงว่าเฒ่าไปกินข้าวกันบ่อ่าไปซื้อแซนด์วิชกิน เพราะว่าเปรี้ยวกับพ่อใหญ่น่ะจะมักไปกันทุกปีนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วบ่ได้ไป เพราะว่าเริ่มมีโรคนะคะ ก็เลยบ่ได้ไป ร้านนี้เป็นร้านประจำที่เราเคยไปกินนะคะอ่าก็จะเป็นแซนด์วิชแล้วก็เป็นเบอร์เกอร์ จะมีมังสวิรัติมังสวิรัติเขาจะใส่ถั่วลูกไก่นะคะอ่าต้มแล้วก็บดละเอียดแล้วก็ผสมผัก ส่วนเปรี้ยวนี่เปรี้ยวที่แรกเปรี้ยวว่าจะสั่งเป็นแซนด์วิชคือกันแซนด์วิชปลาแต่เปรี้ยวเห็นสลัดแล้วมันน่าอร่อยนะคะเปรี้ยวก็เลยเปลี่ยนเป็นสลัดนั่นแหละค่ะก็เลยไปนั่งแล้วก็ไปกินแล้วก็ไปพักผ่อนให้เจ้าของได้รู้สึก ว่าเราได้เที่ยวนะคะ แค่สองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ เหมือนเราไปเติมเต็มพลังงานให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในต่างประเทศนะคะท่านผู้ชม มันมืดแล้วก็หน้าร้อนนี่ คือมันระยะเวลามันสั้นสามเดือนนะคะ แล้วบางอาทิตย์ก็จะฝนตก แล้วก็ลมแล้วก็อยู่จั่งซั้นน่ะค่ะ ก็จะบ่ได้มีเวลาออกไปไสจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็เลยบอกแฟนนะคะว่า ขอร้องได้บ่อาทิตย์หนึ่งเนี่ย เป็นช่วงวันหยุดเราไปเฮ็ดอิหยังกิจกรรมด้วยกันแหน่จั่งซี้นะคะ ถ้าการที่เราไปเฮ็ดกิจกรรมด้วยกันบ่ต้องรอจนเป็น holiday เที่ยเดียวอีกสองเดือนจั่งซี้น่ะค่ะ คือเฮ็ดสม่ำเสมอเล็กน้อยน่ะแหมค่ะ เติมเต็มจั่งซี้น่ะค่ะ คนให้อยู่นำกันไปโดนมัน มันจืดชืดเดะค่ะ มันก็ต้องเติมเต็ม มันก็ต้องไปเฮ็ดกิจกรรมด้วยกันแม่นบ่คะ เพื่อจะได้เรียนรู้ เพื่อจะได้สมานฉันท์ในครอบครัวน่ะแหมค่ะ แฟนเพิ่นก็เลยคงไปคิดน่ะค่ะ เพิ่นก็เลยพาเปรี้ยวไป นี่แหละค่ะ สิ่งที่บ่ได้ดั่งใจเราหวังคือเรื่องเวลา อยากไปไสมาไสเราก็ต้องวางแผน โดยเฉพาะเปรี้ยวกับแฟนเฮ็ดงานนะคะ งานของเปรี้ยวเปรี้ยวสามารถจองเวลาสองเดือนสามเดือนล่วงหน้าไปได้สี่เดือนห้าเดือน แต่ของแฟนเปรี้ยว เพิ่นจะต้องอยู่กับอ่าหน้าคอมตลอดเวลา ถ้าเกิดอิหยังขึ้นโปรแกรมหรือว่าอิหยังจั่งซี้ หรือว่าต้องการข่าวความช่วยเหลือวันนี้เดี๋ยวนี้จั่งซี้ เราเราก็ต้องฟ้าวจั่งซี้น่ะค่ะ เลาดูแลโฮมเพจหลากหลาย แล้วเลาก็อ่าไป ไป อั่น ไปหาลูกค้าอยู่บริษัท แล้วก็บริษัทน้อยใหญ่เลาไปหมดน่ะค่ะ แล้วก็ไปบ้านลูกค้านำอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ มันก็หลายอย่างเปรี้ยวก็เข้าใจเพิ่น แต่ถ้าเราเฮ็ดงานหลายแล้วเราบ่เอาเวลามาดูแลตัวเอง มันก็เฮ็ดให้เราบ่มีพลังงานที่ดี เปรี้ยวคิดแบบนี้น่ะค่ะ เปรี้ยวก็เลยอยากให้เลาแบบว่า ตักตวงเวลาช่วงระยะเวลาที่สั้นๆในช่วงหน้าร้อน เติมเต็มอิหยังให้ตัวเองได้มีกำลังอ่าสู้ต่อจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ยากแล้วก็อืมบ่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง คือเราอยากไปไสเราก็ต้องคอยบ่ว่าจะไปไปเที่ยวเราก็ต้องคอยช่วงที่เขาอั่นอ่าหยุดงานกันจั่งซี้น่ะค่ะอ่ากรกฎาสิงหาอ่าซี้น่ะค่ะ คือช่วงเที่ยวจั่งซี้น่ะค่ะจั่งปิดร้านได้จั่งซี้ค่ะแล้วก็คือถ้าเราสิกลับไทยจั่งซี้น่ะค่ะก็ต้องวางแผนไปเป็นปีสองปีก็ต้องเก็บเงินจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วก็มีอีก ถ้าสมมุติว่าอ่าจะไปหาหมอเราก็ต้องวางแผน คืออยู่นี่สิ่งสำคัญที่สุดคือเวลาค่ะท่านผู้ชม ถ้าเวลาผ่านไปห้านาทีหรือสิบนาที คือคิวเรานี่คนเสียคิวไปให้คนอื่นเลย แล้วเราก็ต้องรักษาคิวของเรา แล้วถ้าเรานัด โดยเฉพาะเรานัดหมอ ถ้าเราบ่ไปหมอฟันจั่งซี้น่ะค่ะ เราต้องเสียเงินจำนวนราคาหมอฟัน แต่เราก็ต้องวางแผน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยกเลิกจั่งซี้น่ะค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญในต่างประเทศเลยนะคะ คือเวลานะคะ แล้วมันจะบ่ได้อย่างที่เราหวัง เราอยากกินข้าวนอกบ้านปะไปตอนนี้ ไปกินอันนั้นอันนี้ คือเราอยากกินแบบเมืองไทย อยากใช้ชีวิตแบบแบบเมืองไทย ขับรถแล้วไปเลยจั่งซี้ก็บ่ได้จั่งซี้น่ะค่ะ ก็ต้องวางแผนวางนั่นวางนี่ จนเปรี้ยวชินค่ะ แต่ขนาดชินอยู่ก็ยังรู้สึกหงุดหงิดเป็นบางครั้งจั่งซี้นะคะ คือมันมันบ่ค่อยลงตัวนะคะ นี่แหละค่ะ แต่เปรี้ยวก็ปรับกระจูนอ่าตลอดนะคะ เพื่อที่ให้เจ้าของอยู่ได้ ถามว่าพอใจบ่ก็พอใจค่ะ แต่ว่ามาเล่าสู่ฟังว่าสิ่งที่บ่ได้ดังใจของเราน่ะคืออิหยัง แล้วเราเฮ็ดจั่งใด เปรี้ยวนะคะ ถ้าเปรี้ยวรู้สึกแย่ภายในมื้อนี้ เปรี้ยวจะเคลียร์ความรู้สึกแย่ของตัวเองวันนี้ให้หมด แล้ววันพรุ่งนี้ก็คือวันพรุ่งนี้คือวันใหม่นะคะ แล้วก็พยายามหาความสุขทุกๆวัน แล้วก็อิหยังที่อยู่ใกล้เราแล้วเฮ็ดให้เราบั่นทอนอ่าสุขภาพจิตใจ หรือว่าเฮ็ดให้เรารู้สึกเสียใจ หรือเฮ็ดให้เรารู้สึกอึดอัดจั่งซี้น่ะค่ะ ถ้ามันมากจนเกินใดเปรี้ยวก็จะตัดแล้วก็จะถอยจั่งซี้น่ะค่ะ จะค่อยๆถอยค่อยๆ คือกลับมาดูแลตัวเอง แล้วก็มาดูแลครอบครัวตัวเองจั่งซี้น่ะค่ะ ก็จะเฮ็ดให้เรามีความสุข แล้วก็อยู่รอบคน แล้วก็อยู่รอบอ่าสภาพแวดล้อมที่เฮ็ดให้เรามีความสุข นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเปรี้ยวก็มาแบ่งปันเรื่องราวชีวิตในต่างแดนให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง ผิดพลาดสิ่งใดขออภัยด้วยนะคะ ติดตามชมคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ